ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ค่ะ ดิฉันนายธนกฤต สุทน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสามเลขที่สิบห้า วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ o-net ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ข้อ สามสิบ และข้อ สามสิบสี่ เชิญรับชมคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
ข้อที่ สามสิบ ข้อมูลชุดหนึ่งมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ ยี่สิบ มัธยฐานเท่ากับ ยี่สิบห้า และฐานนิยมเท่ากับ สามสิบ ข้อใดสรุปต่อไปนี้ถูกต้อง หนึ่ง ลักษณะการกระจายของข้อมูลเป็นการกระจายที่เบ้ไปทางซ้าย สอง ลักษณะการกระจายของข้อมูลเป็นการกระจายที่เบ้ไปทางขวา สาม ลักษณะการกระจายของข้อมูลเป็นการกระจายแบบสมมาตร สี่ ไม่สามารถสรุปลักษณะการกระจายของข้อมูลได้ แนวคิดของข้อที่ สามสิบ โจทย์ให้ค่าเฉลี่ยเท่ากับ ยี่สิบ มัธยฐานเท่ากับ ยี่สิบห้า ฐานนิยมเท่ากับ สามสิบ หลักการจำ ถ้าฐานนิยมน้อยกว่ามัธยฐาน มัธยฐานน้อยกว่าค่าเฉลี่ย การกระจายจะเบ้ไปทางขวา ถ้าค่าเฉลี่ยน้อยกว่ามัธยฐาน มัธยฐานน้อยกว่าฐานนิยม การกระจายจะเบ้ไปทางซ้าย ถ้าค่าเฉลี่ยเท่ากับมัธยฐาน มัธยฐานเท่ากับฐานนิยม จะเป็นการกระจายแบบสมมาตร เทียบกับโจทย์นะคะ ยี่สิบ คือค่าเฉลี่ย น้อยกว่า ยี่สิบห้า ก็คือมัธยฐาน มัธยฐานน้อยกว่าฐานนิยมก็คือ สามสิบ ตรงกับกรณีที่ว่าค่าเฉลี่ยน้อยกว่ามัธยฐาน มัธยฐานน้อยกว่าฐานนิยม ดังนั้นข้อสรุปที่ถูกต้องก็คือ ข้อที่หนึ่ง ลักษณะการกระจายของข้อมูลเป็นการกระจายที่เบ้ไปทางซ้ายค่ะ ต่อไปคือข้อ สามสิบสี่ ข้อใดต่อไปนี้มีผลกระทบต่อความถูกต้องของการตัดสินใจโดยการใช้สถิติยกเว้นข้อใด หนึ่ง ข้อมูล สอง สารสนเทศ สาม ข่าวสาร สี่ ความเชื่อ แนวคิดของข้อ สามสิบสี่ นะคะ ข้อมูลเป็นสิ่งพื้นฐานที่สุด ถ้าข้อมูลผิดพลาดไม่ครบถ้วนหรือไม่เป็นตัวแทนที่ดี การวิเคราะห์สถิติย่อมผิด และการตัดสินใจจะคลาดเคลื่อนได้ค่ะ สารสนเทศ คือข้อมูลที่ผ่านการประมวลผล เช่น ตารางหรือกราฟ หากสรุปไม่ถูกต้องหรือแสดงผลบิดเบือน ก็ทำให้การตัดสินใจผิดพลาดได้ค่ะ ข่าวสาร เป็นแหล่งข้อมูลจากภายนอก ถ้าเป็นข่าวที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ทันสมัย จะทำให้ใช้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจที่ผิดไปค่ะ ความเชื่อไม่ใช่ข้อมูลที่พิสูจน์ได้ด้วยสถิติ แต่เป็นทัศนคติหรือความคิดเห็นส่วนบุคคล ซึ่งไม่ใช่ปัจจัยทางสถิติ ดังนั้นจึงไม่ใช่ปัจจัยที่กระทบต่อความถูกต้องของการตัดสินใจโดยตรง สรุปนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือความเชื่อ เพราะสถิติอิงกับข้อมูลและสารสนเทศที่ตรวจสอบได้ ไม่ใช่ความเชื่อส่วนตัวค่ะ